สวัสดีครับพี่น้องครับมาเจอกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับกับเพจของดีเลาะวัด Channel นะครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่นะครับ วัดใหญ่บ้านบ่อนะครับพี่น้องนะมางานประจำปีวัดใหญ่บ้านบ่อครับพี่น้องครับงานมีตั้งแต่วันที่ 21 กุมภานะครับถึง 27 กุมภาพันธ์ 2565 ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเฮาเข้าไปชมข้างในพร้อมๆกันครับพี่น้องครับนะตอนนี้ผมยืนอยู่ซุ้มประตูทางเขานะครับติดถนนพระรามที่ 2นะครับพี่น้องครับนี่นะครับขี่รถเข้าไปประมาณ 300 เมตรก็ถึงวัดใหญ่บ้านบ่อแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวเฮาเข้าไปรับชมภายในงานนำกันครับไปครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้ผมกับพาพี่น้องมาอยู่ที่วัดใหญ่บ้านบ่อนะครับ เป็นงานวัดงานประจำปีนะครับของวัดใหญ่บ้านบ่อนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเดินเข้าไปชมบริเวณภายในงานนะครับบริเวณภายในงานก็จะมีเครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นเล็กน้อยนะครับ ของยาของกินก็อยู่ทางพุ่นนะครับตอนนี้ผมอยู่หน้าพระอุโบสถนะครับพี่น้องครับ มีท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่ สองตนนะครับ อยู่ทางหน้าทางขึ้นพระอุโบสถนะครับพี่น้องครับ พระอุโบสถเพิ่นก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างนะครับ เป็นองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่น้อง ฝั่งนี้จะเป็นนาเทพนะครับฝั่งพุ่นจะเป็นนายักษ์นะครับ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปรับชมบริเวณ ภายในงานนะครับพี่น้องตอนนี้ผมพาพี่น้องเดินชมพระอุโบสถนะครับก่อน ฝั่งนี้ก็จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับนายักษ์นะครับฝั่งนี้ ข้างบนก็ขึ้นได้นะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเดินขึ้นไปข้างบนนะครับไปชมภายในบริเวณพระอุโบสถนะครับ ซึ่งเพิ่นก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างอยู่นะครับพี่น้อง ขึ้นมาได้นะครับ บ่แม่นว่าขึ้นมาบ่ได้เด้พี่น้องนะคนก็บ่ทันได้ มาหลายดอกนะครับบ่ทันได้เลิกการเลิกงานอยู่บ่ทันได้2 ทุ่มอยู่นะครับพี่น้องนะ เป็นบริเวณภายในงานล่ะ นี่นะครับ ครับพี่น้องครับ หลวงพ่อป่าเลไลนะครับพี่น้อง ข้างในก็เป็น นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาข้างใน นี่นะครับพี่น้อง นี่เป็นภายในพระอุโบสถนะครับ วัดใหญ่บ้านบ่อนะครับ ซึ่ง มื้อนี้นะครับก็มีงาน ประจำปีนะครับ ข้างในกับ ปูกระเบื้องหินอ่อนเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องครับเดี๋ยวเรา ลงไปชมบริเวณภายในงานนะครับ เดี๋ยวไปลงไปชมบริเวณภายในงานกัน ตรงนี้ก็ ยังก่อสร้างอยู่นะครับพี่น้องแต่ว่าก็ยังให้คนขึ้นมา กราบไหว้ พระขอพรได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปเบิ่งบริเวณภายในงานนะครับพี่น้องครับ ไปครับพี่น้องครับ ไปชมบริเวณภายในงานกันครับพี่น้อง ตอนนี้ผมเพิ่งลงมาจากพระอุโบสถนะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป ชมบริเวณ ภายในงานวัดกันนะครับ เอาครับพี่น้องครับเสียงก็อาจจะดังแน่น้อยนะครับนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าพระอุโบสถนะครับหลวงพ่อป่าเลไลนะครับวัดใหญ่บ้านบ่อครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเดินเข้าไปชมนะครับบารมีของ หลวงพ่อป่าเลไลนะครับ วัดใหญ่บ้านบ่อนะครับพี่น้อง
วัดใหญ่บ้านบ่อเพราะฉะนั้นแล้วครับกองการกุศล
นี่นะครับ เป็นบริเวณ พระอุโบสถหลังเก่านะครับ
นานๆเนอะ
พระอุโบสถหลังใหม่ก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ
อายุยืนเหมือนโยมสองคนนี่มานี่มาปะพรมน้ำมนต์กัน
นะครับพี่น้อง
สมัยไหนแล้วนะ
เราผมจะพาพี่น้องเดินชม บริเวณโดยรอบพระอุโบสถนะครับ เก่าอีหลีนะครับพี่น้องครับ เป็นพระอุโบสถหลังเก่าเดี๋ยวเราก็จะค่อยอ้อมออกไปฟังพุ่นนะครับเสียงดังแห้งนะครับพี่น้อง เนี่ยหลังใหม่นะครับ
ก็มาร่วมกันช่วยกันเป็นเจ้าภาพดอกไม้ธูปเทียนทอง มาริมาลาบุภามาลัยก็
ไปครับพี่น้องครับ
นะครับเราก็มาร่วมด้วยช่วยกันมา
มาตรงนี้แล้วขอใบบุญทุกคนละใบนะพี่น้อง
อันนี้เป็นซิมไม้นะครับพี่น้อง เป็นซิมไม้เป็นโบสถ์ไม้หลังเก่า นะครับ
แม่ค้าไอติมเนี่ย
ที่เพิ่นยังอนุรักษ์ยังคงไว้ให้พี่น้องเฮาได้ รับชมกันอยู่นะครับ
เอาสองชุดเลยเอาสองไปสองชุดเลย
สองชุด
สองชุดก็200 บาทเอาชุดเดียวเลย ใส่รถไปไม่ต้องแบก
นี่ก็จะเป็นกองอำนวยการนะครับ
ขอกราบนมัสการพระครูสา
ฟังพุ่นก็จะเป็น
เจ้าวัดวัดใต้บ้านบ่อ
เวทีนะครับมีนักร้องมากคู่มือ
นะครับ
เวทีมีนักร้องมากคู่มือนะครับ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครู
พูนนะครับ
ธรรมวัฒน์
ฟังนี่จะเป็นโซนเครื่องเล่นนะครับพี่น้อง ชิงช้าสวรรค์ บ้าน เนียงบ้าน บอนบอกเอิญ นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นของกินนะครับข้าวหลาม นี่จะเป็นของกิจกรรมตักปลานะคร ข้าวหลามนะครับพี่น้อง สายไหมเฮ็ดกันสดๆเลยนะครับ
สาธุสองนะครับ
ไก่ย่างไม้ละ25 บาท มีรสเผ็ดและไม่เผ็ดไส้อั่วสมุนไพรไม้ละ25 บาท
เป็นบรรยากาศบริเวณภายในงานวัด ใหญ่บ้านบ่อนะครับ เวทีก็ เริ่มเตรียมแล้วนะครับ
พี่น้องจ๋าถ้ายัง
3 ทุ่มกับเขาเจ้าก็เปิดงานแล้วนะครับพี่น้อง เปิดงานน่าจะ3 ทุ่ม
ตัวเราไป
ทุกมื้อแหละครับ
ยามเวลาอับจนขึ้นมาคราใด บุญกุศลจะได้หนุนส่งให้เราไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนจะทำอะไรก็เป็นมรรคเป็นผลด้วยบุญกุศลที่เราทำกันเอาไว้นะครับ
เป็นบรรยากาศนะครับมื้อเดียมชนทิชามานะครับพี่น้อง
ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานปัจจัยขอสร้างโบสถ์สักเท่าไหร่ก็ได้ตามกำลัง
ของอยากของกินหลายนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับนะว่าเบาตรงที่พาพี่น้องไป เที่ยวใสนะครับ ไปกินอาหารนี่ยังนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ